สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์ครับวันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถที่ถือว่าฮอตฮิตต้องบอกงั้นฮอตฮิตได้รับความนิยมของตลาดเมืองไทยเนี่ย ใน segment ต้องบอกว่าเป็น SUV B Segment ที่ถือว่ามาแรงฮอตฮิตที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับกับข้างๆผมครับ MG ZS ซึ่งวันนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ MG ZS ที่เป็น เวอร์ชัน Minor Change ได้รับการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างต้องบอกหลายๆอย่างมากต้องบอกเป็นการ minor change ที่ บนพื้นฐานเดิมแต่ให้ความโฉบเฉี่ยว ความโดดเด่นที่แตกต่างจากเดิมค่อนข้างมากต้องบอกนี้เลยครับแต่ก่อนเราจะไปถึงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างเนี่ยวันนี้เราจะมาว่าที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงเป็นหลักเนี่ยก่อนอื่นเราต้องคุยกันก่อนว่า ZS ใหม่ยังมีการแบ่งรุ่นอย่างไรบ้างในสำหรับ MG ZS ใหม่มีการแบ่งรุ่นเป็น3รุ่นเหมือนเช่นเดิมกับรุ่น C plus หรือ C บวกนะครับ ถัดมาขยับมาเป็น D บวก แล้วก็เป็น X บวกหรือ X plus แล้วเราจะเรียกนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยทำให้ราคาเริ่มต้นของ MG ZS ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 689,000 สำหรับตัวเกรด C plus ซึ่งถือว่า 600,000 กว่าเองนะถ้าเราดูตัวเลขเราเห็นว่า 600,000 ปลายสำหรับรถ SUV B Segment ที่ถือว่ามีราคาที่หอมหวานชวนฝันที่สุดเพราะว่าราคาในกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในราคา SUV B Segment ถ้าเป็นแบรนด์ ใหญ่ๆ อย่าง Toyota หรือ Honda ถ้าเทียบนะครับเราจะเทียบไปที่ Toyota อย่าง CHR หรือ Corolla Cross ราคากลุ่มนั้นก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 900,000 จนถึง 1.2 ล้าน ซึ่งในตัวเปิดตัวของ MG ZS ในเวอร์ชันที่ถูกที่สุดเนี่ย ราคาแค่ 689,000 เองและรุ่นกลาง D+ ก็จะอยู่ที่ 739,000 แต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูรุ่นที่ออปชั่นเยอะที่สุดเลยตัวท็อปสุดกับราคา 799,000 บาทในเวอร์ชัน X Plus พระเอกคันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า มีการ minor change อะไรบ้างที่เติมความโฉบเฉี่ยวที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ขณะนี้สักครู่ครับ รูปร่างหน้าตาครับ จุดที่เราจะมาดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงของ MG ZS เนี่ยขอเริ่มที่ด้านหน้า ด้านหน้าต้องบอกว่า มีความสวยเฉี่ยวมากขึ้น กับการออกแบบที่เขาเรียกอะไรนะ British Shoulder Line ก็คือตัวแนวเส้นของกระจังหน้าไล่จนถึงไฟหน้า เราจะเห็นกระจังหน้ารูป จึงเรียกกี่เหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5 6 6นะเรียกหกเหลี่ยมก็ได้นะกระจังหน้าสไตล์หกเหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ย มีการจัดวางที่เหมือนกับสัญลักษณ์ของ MG เนี่ยอยู่กลางท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ซึ่งทำให้การลากเส้นสายเนี่ยดูดุขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ใช้ trim โครเมียม ซึ่งจริงจะบอกว่าเป็นโครมก็ไม่เชิง ต้องบอกว่าเป็นสี trim อลูมิเนียม และลากเส้นมาที่ไฟหน้า ไฟหน้าชุดใหม่ครับ ไฟหน้าชุดใหม่ต้องบอกว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีไฟแบบ Full LED ต้องพูดอย่างนี้ Full LED เพราะว่าชุดไฟเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ SAIC Light Technology ใช้ LED ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟหรี่ในตัวตัวนี้ทันทีสตาร์ทเครื่องหรือเปิดไฟหรี่เนี่ย ต้องบอกว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนรูปธนูอะ arrow รูปธนูที่แบบหันหัวลงด้านล่าง ต้องบอกงี้ ให้เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กับไฟที่เป็น bi-projector ที่เป็นโปรเจคเตอร์ทำงานทั้งไฟสูงและไฟต่ำที่อยู่ด้านในนะครับ พร้อมกับแนวเส้นไฟหรี่ที่เป็นเหมือนเพชรนะฮะเรียงอยู่ด้านล่าง ถัดมาที่กันชนด้านล่าง กันชนด้านล่างเนี่ยออกแบบใหม่ ให้มันดูสปอร์ตขึ้น ถ้าในอดีตเรามองกลับที่ตัวแรกของ ZS เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้โฉบเฉี่ยวเท่า ในเวอร์ชันนี้ดูสปอร์ตเปรี้ยวขึ้น มีการตัดโทนสีข้างล่างไม่ว่าจะเป็น สีดำบวกกับ ตัวเขาเรียกตัวชายร่างของตัวกันชนเนี่ยถูกออกแบบให้เหมือนวัสดุกันกระแทกในรถสไตล์แบบออฟโรดที่ดูดุมากขึ้น สปอตไลท์ถูกซ่อนอยู่ในช่องที่เหมือนช่องลมเนี่ยด้านข้าง ให้มิติมุมที่ตัวรถเนี่ยดูคมเข้มขึ้น แต่เสียนิดนึงครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าขอตินิดนึง สปอตไลท์อ่ะนิดเดียวเองทำไมไม่เป็น LED มันเป็น ไฟสปอตไลท์หลอดแบบฮาโลเจน มันก็จะดูเหลืองๆนิดนึงทำให้รู้สึกว่า ไฟหน้าได้ bi-LED แล้วเนี่ย ทำไมสปอตไลท์นิดเดียวเองให้ LED มันก็จะ Full LED เลยด้านหน้าขาดไปนิดนึงนะครับอ่ะไปดูด้านข้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างกับ MG ZS คันนี้ครับ ในด้านข้างครับจะเห็นว่าเส้นสายเนี่ยมันยังคงเป็นเส้นสายเพราะว่าบอกแล้วครั้งนี้เป็นการ minor change เจ้า MG ZS ซึ่งเส้นสายก็จะเส้นสายเดิม แผงประตูเดิม เราก็จะเห็นเส้นสายแนวเดิม แต่จริงๆส่วนที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือด้านหน้า ถ้ามองแก้มหน้าเราจะเห็นแนวของไฟเนี่ย มันล้ำออกมาทางด้านข้างมากขึ้น ตัวไฟเนี่ยมันโค้งดูสปอร์ตมากขึ้น ซึ่งทำให้ ตัวรถเนี่ยดูก็มีมุมโค้งมนมากกว่าเดิม เดิมจะออกเหลี่ยมกว่านี้ รุ่นนี้ก็เลยรู้สึกว่าเส้นสายโดยรวมเนี่ยของด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมันบวกมาทำให้ตัวรถเนี่ยดู โค้งมนมากขึ้น อีกอย่างที่แตกต่างก็คือ ล้อ ZS จะมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเวอร์ชันรถที่เป็น EV ไฟฟ้า pure ไฟฟ้าไฟฟ้า 100%เนี่ย ใน EV เนี่ยใส่ล้อขอบ 17 มาให้ ครั้งนี้ในเวอร์ชัน ZS ที่เป็นเครื่องยนต์ปกติเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ใส่ล้อ 17 ให้ เพราะเดิมจะใส่ล้อ 16 ครั้งนี้แบ่งเป็น 2 เป็น 3 เวอร์ชันก็คืออย่างที่บอกแล้วบอกว่ามี C plus D plus แล้วก็ X plus X plus เป็นรุ่นเดียวครับที่ใส่ล้อขอบ 17 มาพร้อมยาง 215 ซีรีส์ 55 ขอบ 17 ซึ่งจะแตกต่างกับเวอร์ชัน ที่เป็น C กับ D plus C กับ D plus เนี่ยจะให้ล้อขอบ 16 แต่ยางก็ไซส์หน้ากว้างเท่ากัน 215 เหมือนกันแต่เป็นซีรีส์ 60 R16 ในเวอร์ชันนี้ครับมีกล้อง 360 หรือ Around View เนี่ยเจ้ากล้องเนี่ยจะซ่อนอยู่ที่ด้านล่างของกระจกมองข้าง เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งส่งภาพไปประมวลผลในรถ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ย ช่วยในการทำงานในขณะที่เรียกว่าขับช้าๆด้วย เวลาขับช้าๆถ้าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเจ้าจอ 10 นิ้วที่คอนโซลกลางเนี่ยจะแสดงภาพทั้งด้านหน้าและด้านข้าง บอกให้เรารู้เป็นการทำงานอัตโนมัติของชุดกล้องโหมดของ Around View ซึ่งช่วยในการขับขี่ที่ดีครับ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่าง ขึ้นมาใหม่ก็คือ แนวเส้นสายที่บอกครับว่าตัว roof เนี่ยมีเหมือนเดิม ตัว rack หลังคา กระจกข้างบนหลังคาซันรูฟเนี่ยมี option มีให้ครบเขาเรียกว่ากระจกเป็น panoramic sunroof คือบานเบ้อเร่อเลยอยู่ข้างบน สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ แต่ต้องออกเสียง ชัดๆนิดนึงของในระบบ iSmart ที่มีมาให้นะครับ Roof Rack มีให้เหมือนเดิม แต่โทนสีก็อาจจะดู trim เป็น trim อลูมิเนียมดูเปรี้ยวขึ้นนะฮะ ระบบเบรกก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนเดิม เบรกของ MG ZS ให้ดิสเบรก4ล้อ ก็คือด้านหน้าดิสนะครับ ด้านหลังก็ยังคงเป็นดิสเบรกช่วงล่างอิสระ MacPherson strut ด้านหน้า แต่ด้านหลังเป็น multi-link beam นะครับ ก็คือเป็น torsion beam อะ torsion beam อยู่ด้านหลังนะฮะอ่ะมาดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นอีกหนึ่งจุดที่ สร้างความโฉบเฉี่ยวได้ดีเลยมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับถือเป็นหนึ่งจุดที่มีความเปลี่ยนแปลง เพราะเปลี่ยนแปลงอาจจะดูไม่เยอะ แต่มันสร้างมุมมองที่แตกต่าง มุมมองที่แตกต่างก็คือไฟท้ายครับ ไฟท้ายชุดใหม่ ก็ต้องบอกว่าเป็นไฟท้ายชุดใหม่ที่สวยเฉี่ยว สังเกตได้ว่าตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่ไว้ให้เห็นเราจะเห็นแนวเส้น arrow ที่เหมือนด้านหน้าเป็นลูกศรธนูนะ เป็นหัวธนูเนี่ย ลากจากข้างเข้ากลางนะครับ แล้วก็จะมีทิวไฟด้านล่างตัวนี้ ซึ่งทำให้ไฟหรี่ไฟเบรกเป็น LED แต่ ยังไม่ใช่ Full LED นะครับสำหรับชุดโคมไฟท้ายชุดนี้ เพราะว่าไฟถอยหลัง ไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดธรรมดาอยู่ ด้านล่างไล่ลงมาเราเจอชุดไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง ซึ่งเขาเรียกซ่อนตัวในดีไซน์ของกันชนใหม่ ซึ่งกันชนใหม่สังเกตครับว่าตัวกันชนใหม่เนี่ยรุ่นนี้มีความเปรี้ยวมากขึ้น ก็คือให้มันมีเส้นสาย มีการฝังตัวช่องเหมือนช่องลม เหมือนกันชน มีแนวช่องลมระบายอากาศแต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันทึบแต่ลายรังผึ้งมันเหมือนกับมีช่อง แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นไฟตัดหมอกพร้อมทับทิมสะท้อนแสงก็จะถูกซ่อนตัวเอาไว้นะ ด้านล่างก็จะมีเหมือนท่อไอเสียคู่ แต่จริงๆไม่ใช่ท่อไอเสียอยู่ด้านใน ต้องบอกว่าถ้าเรามองเห็นเนี่ยก็คือเป็นการดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยให้รถดู เหมือนมีสปอยเลอร์ในตัวนะฮะซึ่งให้ความโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวมากขึ้น แต่จุดหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ย อาจจะรู้สึกขัดตาหนึ่งก็คือถ้าคุณผู้ชมมองลงมาด้านล่างขับตามเนี่ยผมจะเห็นเจ้าหม้อพัก คือเราเห็นว่าปลายท่อหลอกเนี่ยครับมันอยู่ที่กันชนเนี่ยแต่เรากลับเห็นตัวหม้อพักสีเงินเนี่ยฮะซ่อนตัวอยู่ข้างใต้ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่ต่ำที่สุด ต้องบอกอย่างนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ต่ำที่สุดของตัวรถทำให้ถ้ามองในมุมใกล้ๆจะไม่เห็นแต่ถ้าขับตามในระยะของคนขับเราอาจจะเห็นนึงว่า หม้อพักไอเสียมันห้อยลงมาหน่อยไหมนี่ก็คือจริงๆจะบอกว่ามันเห็นตั้งแต่ ในเวอร์ชั่นรุ่นที่แล้ว ฟังก์ชันการใช้งานหลายๆอย่างก็ถือว่า ลงตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศรูปครีบฉลามก็มีให้ดีไซน์สปอร์ต กระจกมองหลังเนี่ยกระจกหลังเนี่ยมีปัดน้ำฝนตัวนี้มาให้ ซึ่ง ปัดน้ำฝนก็มีใส่ trick gimmick เล็กๆก็คือว่าถ้า คุณผู้ชมเปิดปัดน้ำฝนอยู่ใน step ทำงานเนี่ยให้ปัดน้ำฝนหน้าทำงานเนี่ย แล้วไม่ได้เปิดหลังนะ เปิดแค่หน้า แต่ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลัง ปัดน้ำฝนหลังจะทำงานอัตโนมัติเลย อีกจุดหนึ่งไหนๆอยู่ข้างหลังแล้ว ดูเรื่องห้องสัมภาระกันบ้าง การเปิดห้องสัมภาระหลายๆคนอาจจะคุ้นแล้วล่ะการใช้ก็คือ โลโก้ครับ กดโลโก้ข้างบนมือกดเข้าไป งัดด้านล่าง เนี่ยฮะ ฝาท้ายไม่ไฟฟ้าธรรมดา manual โช้คอัพแก๊สมีมาให้ ที่บังสายตา บังอย่างมิดชิดทำให้เราเก็บของได้สะดวก ห้องสัมภาระด้านหลังเนี่ยถือว่ามีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมาก ถ้าเราสังเกตดูก็คือว่า มีที่ใส่ของด้านข้างนะครับ มีตะข่ายกันเนี่ยใส่ขวดน้ำมีไฟให้ด้วยต้องบอกว่าใช้งานในยามค่ำคืนได้ก็สะดวกดีนะครับ ด้านล่างมี หลุมข้างล่างเนี่ยเอาไว้ใส่เครื่องมือฉุกเฉิน ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่า ไม่มียางอะไรมาให้นะครับ มีอุปกรณ์ปะยาง เป็นถังเติมลมนะฮะแล้วก็หูลาก ให้อยู่อุปกรณ์ฉุกเฉินที่มีนะครับ แต่บอกว่าห้องสัมภาระเนี่ยกระเป๋าใบใหญ่นะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบใส่ได้สบายๆและหรือถ้าเกิดต้องการบรรทุกจริงเนี่ยยังสามารถพับเบาะได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงว่าสามารถพับได้ในลักษณะ 60-40 นะครับที่เราสามารถพับเบาะได้ ดึงสลัก แล้วก็พับ อ่ะนี่คือพับให้เห็นเลยว่า เราสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ได้มากขึ้นนะครับตามเราเห็น นี่ก็คือภายในห้องโดยสารด้านหลังห้องสัมภาระหลังของ MG ZS ต้องถือบอกว่าเป็นความอเนกประสงค์ของรถแบบ 5 ที่นั่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดู ห้องโดยสารภายในของตำแหน่งแถวหลังและแถวหน้ากันดูนิดหนึ่งว่า มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในการ Minor Change ครั้งนี้ครับ สำหรับในห้องโดยสารครับต้องบอกว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือการใช้โทนสีแบบ two-tone อันนี้อันดับแรก คือถ้าเราสังเกตเบาะนะครับจะมีโทนสี two-tone ที่เป็นสี แรกสีน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลตัดดำนะฮะก็ซึ่ง ให้ความโอโถงความหรูหราที่มากขึ้นในรุ่นท็อป X Plus รุ่นนี้นะครับก็คือถือว่าให้ความหรูหราที่มากขึ้น เรามาดูเรื่องการใช้งานมีอะไรบ้างการใช้งานคือรุ่นนี้มี USB ด้านหลัง 2 ช่องนะครับมาให้นะฮะแอร์ตอนหลังไม่มีใช้แอร์จากด้านหน้าส่งมานะฮะแต่จุดเด่นไฮไลท์อย่างหนึ่งคือมองขึ้นด้านบน หลังคา panoramic sunroof นะ MG เรียกงี้ panoramic sunroof ก็คือหลังคากระจกทั้งบานเลย เปิดได้ด้วยเนี่ยเปิดรับลม เปิดม่าน บังแดดเก็บ โดยไม่เปิดกระจกก็ได้ หรือเปิดม่านเก็บแล้ว เปิดกระจกรับลมบรรยากาศด้านนอก ความกว้างขวางก็ถือว่าโอเคนะนี่ผมปรับเบาะด้านซ้ายเนี่ยผมปรับตำแหน่งผมนั่งสบาย 177 เนี่ยนั่งเหยียดขาสบายเนี่ยก็ด้านหลังก็ยังมี legroom ค่อนข้างมากประมาณถึง 3 นิ้วด้วยซ้ำนะครับ headroom ก็ถือว่า ก็พอสมควรไม่มากโดดเด่นมากนัก แต่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะซึ่ง ตินิดนึง ผมไม่ชอบนิดนึงคือในเบาะรุ่นใหม่เนี่ย เจ้าหมอนพิงศีรษะเนี่ยมันดันหลัง ถ้าเราไม่เอาขึ้นนะครับผมกดหมอนพิงเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมกดหมอนพิง แนบตัวเบาะไว้ แต่เวลาเรานั่งเนี่ยมันจะดันคอ ดันต้นคอ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ย ต้องเอาขึ้นนะครับ ต้องเอาขึ้น เอาขึ้นเพื่อให้มันรับศีรษะ ซึ่งอย่างนี้จะนั่งสบาย ในมาตรา A meter เมื่อกี้พอดีบอกว่าผมลองนานแล้วผมขอสรุปเลย A meter ผมให้ ในเรื่องห้องโดยสารภายในของ MG ZS เนี่ยในเรื่องของออปชันในเรื่องของสิ่งที่ได้เทียบกับ คลาสรถนะ ต้องเทียบกับคลาสรถและราคาที่มีเนี่ย ต้องถือว่า ของเล่นเยอะนะ ให้มาจัดเต็ม ผมให้ 9 เลยแหละ ในมาตรา A meter ซึ่ง กลับไปนิดนึงในเรื่องมาตรา A meter ด้านนอก ดีไซน์ด้านนอก เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงว่าผมอะด้านนอกกับสำหรับตัวของ ZS เนี่ย ผมให้มาตรา A meter ให้ 9 เหมือนกันสำหรับหน้าตาภายนอก รวมมาถึง ห้องโดยสารภายใน 9 ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าด้านหน้าเป็นอย่างไรและสำคัญสุดสมรรถนะ เพราะว่ารุ่นนี้มีการเปลี่ยนเรื่องของเกียร์ใหม่เป็นเกียร์ CVT เดี๋ยวไปลองครับ อ่ะมาดูว่าภายในห้องโดยสารอย่างอื่นมีอะไรบ้างของเล่น ของเล่นเพียบเลย ของเล่นมีอะไรสตาร์ทก่อนครับเหยียบเบรก สตาร์ท สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ จอมาตรวัดที่เป็นจอดิจิตอล จอดิจิตอลพร้อมกับจอ LED ตรงกลางเนี่ย7นิ้วเลยนะคุณผู้ชมทำให้เห็นเนี่ย มีระบบเตือนลมยางแรงดันลมยางลืมเปิดทุกครั้งครับพอเปิดวิวให้อัตโนมัติแล้วเราก็อย่าลืมปิดเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง อ่ะกลับมาคุยว่าหน้าจอเนี่ยสามารถเลือกโหมดโชว์เรื่องสถานะแบตเตอรี่โชว์เรื่องการเนี่ยหาแบตเตอรี่การประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองต่างๆการล็อกรถอะไรเงี้ยตั้งได้หมดเลยนะเจ้าจอ 7 นิ้วตรงกลางมาตรวัดเนี่ยเป็นจอ multifunction ก็จะบอกเลยว่าน้ำมันคงเหลือเท่าไรวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะ เนี่ยสามารถบอกแต่ที่ผมเน้นเด่นเด็ดและชอบก็คือมีTire Pressure Monitoring System ก็คือ T อะไรนะ TMPS ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเนี่ยภาษาอังกฤษ สิ่งเด่นก็คือเขาบอกแรงดันลมยางบอกแรงดันลมยางที่เด่นบอกหมดเลยว่าล้อทั้ง4ล้อมีแรงดันลมยางเท่าไหร่อย่างตอนนี้ 27.8 หน้าขวาหน้าซ้าย 27.8 เท่ากันอุณหภูมิบอกเลยนะแต่ละล้อว่าอุณหภูมิเท่าไหร่จุดที่บอกรายละเอียดของมาตรวัดที่เราสามารถ control ได้ผ่าน สวิตช์ที่ multifunction ที่พวงมาลัยตัวนี้นะฮะซึ่งแล้วพวงมาลัย3ก้านสไตล์สปอร์ตก็เรียกว่าสวยดีต้องบอกว่าสวยดีมี จุดหนึ่งก็คือไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างซ้าย MG ZS ไฟเลี้ยวก้านจะอยู่ด้านบนข้างซ้ายถัดมาอย่างก่อนที่เราจะออกตัวก็คือเบรกมือเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า เหยียบเบรกแล้วดึงนะครับเบรกมือทำงานไฟฟ้าแล้วไม่ใช้เบรกมือดึงละไฟฟ้าแล้วซึ่งทำให้เราได้ของแถมมาอย่างหนึ่งก็คือระบบ auto brake หรือเบรกโฮนะฮะซึ่งกดเอาไว้เนี่ยเวลาเรารถติดเนี่ยเรามาถึงเนี่ยสมมติว่าเราเข้าเกียร์ D ขยับตัวครับออกตัว เราออกตัวเนี่ยวิ่งมารถติดไฟแดงเราเหยียบเบรกรถจนรถอยู่นิ่งปุ๊บ เบรกโฮทำงาน ปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลยครับ เวลาจะออกตัวก็กดคันเร่งลงไปเบาๆรถก็จะเคลื่อนตัว ง่ายถือว่าเป็นของแถมจากการใช้เบรกไฟฟ้าซึ่งทำให้ ในเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเราได้เบรกโฮขึ้นมาต้องบอกแล้วว่าเป็น เนี่ยมีกล้องด้านข้างเราเปิดไฟเลี้ยวแต่พอเราวิ่งเร็วปุ๊บกล้องด้านข้างอ่ะเขาก็จะตัดไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่มี สิ่งหนึ่งครับที่นอกจากความเปลี่ยนแปลงของตัวรถที่ได้เพิ่มมาหลายๆอย่างแล้วก็ option แบบจัดเต็มเนี่ยความเปลี่ยนแปลงอย่างที่ต้องพาคุณผู้ชมมาลองก็คือ ใน ZS เนี่ยใช้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบแรงบิดก็หน่อมแนมนิดนึงไม่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะเน้นใช้งานง่ายๆสบายๆเนี่ยแรงบิดมีแค่ 150 นิวตันที่ 4,500 รอบนะครับเดิมดีใช้เกียร์อัตโนมัติแบบธรรมดาเนี่ย4 speed แต่ครั้งนี้ ในการ minor change มีการเปลี่ยนเกียร์ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ซึ่งเกียร์ CVT ลูกนี้ ต้องบอกว่าจากการทดลองใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าเกียร์ลูกนี้เนี่ยใช้งานทั่วๆไปถึงว่าสปอร์ตขึ้นนะ ทันใจขึ้นเนี่ยกดปุ๊บรอบมาเร็วขึ้นรู้สึกแบบเกียร์ smooth ต่อเนื่องดีระดับหนึ่งเลยแหละต้องบอกงั้นแต่ ช่วงออกตัวผมติเลยช่วงออกตัวหมายถึงว่ารถหยุดเนี่ยกดคันเร่งออกตัวไปเนี่ยเหมือนกับเกียร์มันจะออกตัวช้านิดนึงมันอาจจะมี delay นิดนึงเหมือนเกียร์เขาคิดนิดนึงอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันยังมีจุดหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ถ้ารถวิ่งไปแล้ว กดคันเร่ง ก็ทำงานไวนะอัตราเร่งก็ถือว่าต้องมองงี้ครับว่าเครื่อง 1,500 เครื่อง 1,500 เนี่ยอัตราเร่งขนาดนี้ผมถามว่าผมถือว่าโอเคเลยแหละถ้าถามว่าเฉพาะอัตราเร่งเนี่ย ผมให้ในระดับ 9 เลยนะเอมิเตอร์ถ้าถามงั้นนะแต่ถ้าโดยรวมของ feeling ของช่วงล่างสมรรถนะเนี่ย ของทั้งช่วงล่างความนุ่มนวลช่วงล่างก็จะออกนุ่มๆนิดนึงต้องบอกนุ่มๆนิดนึงแต่ก็เหมาะกับสไตล์รถคือเพื่อรถครอบครัวซึ่งถ้าโดยรวมๆแล้วเนี่ยเกียร์ลูกนี้การทำงานที่บอกว่ามีช้าตอนต้นหน่อยออกตัวเนี่ย เป็นเกียร์รุ่นใหม่แต่ให้ความนุ่มนวลดีในการต่อเนื่องของแต่ละเกียร์ช่วงล่างอาจจะออกนุ่มนิดนึงไม่ได้สปอร์ตเท่าไหร่ ก็โดยรวมผมให้เอมิเตอร์ผมให้8ในโหมดนี้นะฮะในเรื่องของสมรรถนะแต่ถ้าในเรื่องของ อัตราเร่งเนี่ยโอเคผมชมว่า 1,500 ได้ขนาดนี้ถือว่าดีแล้วแหละแต่อีกเรื่องที่เมื่อกี้ตัดคะแนนจนเหลือ8อ่ะผมติในเรื่องของตำแหน่ง position การขับ จุดหนึ่งที่ผมพบก็คือตำแหน่งของแป้นคันเร่งนะครับแป้นเบรกเนี่ยมันค่อนมาด้านซ้ายค่อนข้างเยอะคือแป้นคันเร่งกับแป้นเบรกอะใกล้กันดีขับสนุกแต่ มันเยื้องมาทางซ้ายนิดๆต้องบอกคุณจะต้องลองมานั่งสัมผัสจะเห็นคือด้านขวาเนี่ย มันเหลือที่เยอะมากเหลือขนาดมีพักเท้าได้อะถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเท้าซ้ายมีที่พักเท้าเนี่ยเท้าขวาแล้วทำเพิ่มที่พักเท้าเนี่ย พักเท้าได้เลยอ่ะนี่แหละครับบททดสอบใน MG ZS รุ่นใหม่หรือทาง MG เรียก New MG ZS ที่มีการปรับโฉมใหม่ปรับลุคใหม่แต่ก็ยังมีความโดดเด่นในเรื่องของราคาเพราะว่าเป็น SUV B Segment ที่เรียกว่าราคาย่อมเยาวนะ 799,000 บาทถือเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถเพื่อใช้งานต้องบอกอย่างนี้ครับรถครอบครัวและยิ่งต้องบอกว่าณปัจจุบัน MG เองก็เพิ่มการรองรับศูนย์บริการที่มากขึ้นถือเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจของชั่วโมงนี้ไม่แปลกใจเลยที่ เราเห็น MG ZS เนี่ยบนท้องถนนเนี่ยมากขึ้นทุกวันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าฝากนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่จะได้เตือนคุณผู้ชมว่าคลิปเรามาแล้วและพบกันสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันในรายการลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ